เจริญพร
ค่ะ โทรไปสายแรกไม่รับค่ะ
ก็เลยมันติดไอ้โทรไอ้วิดีโอคอลอยู่รับไปไม่รับให้เป็น <laughs> ไม่รู้จะไปรับยังไง
ค่ะ
บอกให้เขาวางก่อนเขาก็ไม่วางให้เราก็วางไม่เป็น
ค่ะ วันนี้ลาวเช่นเคยค่ะ
ลาว
เอาลาวก่อนเดี๋ยวรัฐบาลเอาคลิปหลัง
วันแค่วันหลังมันอยู่หลายวัน
ค่ะ วันนี้วันที่12แล้วอาจารย์
เฮ้ยเคยเอาวันหลัง13 14 15แล้วก็ให้มันลืม
ค่ะ ถ้าให้เร็วก็ลืมเนาะ ค่ะ
ไปทำบุญมาแล้วก็สบายใจนะ
ค่ะ ไปทำบุญมาแล้วค่ะ ถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว เดี๋ยวคืนนี้ถึงจะต้องได้พากเอาเพราะว่ามันมีดนตรีมีเสียงเพลงค่ะ
ไม่เป็นไรทำไปแล้วก็แล้วกันเราก็ไม่ไปได้ใจอะไรมากมาย
ค่ะ โอ้ยคนเยอะมากอาจารย์ โอ้ย
คนเยอะเลยเหรอโอ้โหดีใจ
คนเยอะ
ดีใจเฮฮาเลยนะ
ค่ะ ของแจกไม่ถึง30 นาทีหมดเลย
เรียบเลย
ค่ะ
แต่เอาละได้เท่าไรก็ตามนั้นนะ
ค่ะ คนเยอะ อยาก ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่บ้านนอกเนาะเป็นแบบนี้แหละ
วันนอกไปเป็นระเบียบง่ายๆแล้วโอ้โหคนเดียวจัดระเบียบยาก
ค่ะ โอ้ย กรุณาเข้าแถวหน่อยก็ไม่ฟัง ก็เข้ามาลุมเข้ามาเลยบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มแป๊บเดียวเอ้ยมันคือว่านั่นแหละ มันไม่เหมือนในเมืองหรอก มันนอกเราเหมือนกับว่า ถ้าจะพูดก็เหมือนว่าจะไม่ได้ของอะไรอย่างนี้แหละเนาะ
ใช่ใครก็อยากได้นะมันไม่เข้าแถวไม่มีระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วเราไม่เชื่อไม่คิดว่าได้อะไรก็ทำก็ว่าไปทำไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะไม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกเอ้าคือเราให้ทานไปแล้ว
มันต้องให้ทางเขาจัดระเบียบไม่ให้เราไปจัดระเบียบ
<laughs> ค่ะ
แต่เขาจัดระเบียบรอว่าได้ทุกคนเลยว่าไม่ได้ทุกคนหมดตรงใครก็แล้วไปใช่ไหม
ค่ะ หมดแล้วก็แล้ว
ใช่ไปประกาศก่อนว่าเขาจะมาทำโรงทานแจกของเนี่ยพวกก็เพียบไปเลย
ค่ะ
ใครก็อยากได้ของฟรี
ใช่ค่ะ
แล้วโอ้โหมันรถตกไปเป็นลำรถบรรทุกเริ่มปิกอัพเต็มเต็มไงชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดมาม่า
ค่ะ
อะไรต่ออะไรไปเป็นชุดเป็นชุดแล้วเรา10,000เนี่ยจิ๊บจิ๊บเลยนิดเดียวแค่นั้นเอง10,000อ่ะ
โอ้ย ของก็แพงอาจารย์
<laughs> 10,000จะไม่ได้อะไรของมันอ่ะ
<laughs> ค่ะ เอามาม่าไป ไม่ถึง10 กล่อง แล้วก็ขนม 2 ลัง แล้วก็น้ำ
ใช่มันจะไม่ได้อะไรมันไม่ได้มากมายต้องเอาใหม่
ค่ะ
ต้องรวบรวมให้ได้เยอะๆหน่อย
ค่ะ คือ
อยากแจกให้มันเพลินเลยนะ
มัน ใช่ค่ะ อาจารย์อยากเอาไปเป็นรถคัน10 ล้อนั่นแหละ
ใช่
จะได้แบบโอ้ยสบายใจเลยแจกทาน
อยากทำทานมันทำทานทำบุญทำทานแล้วมันชื่นใจมันปลื้มใจมันสบายใจ
ค่ะ
บอกไม่ถูกก็บอกไม่ถูกนะ
เนาะมันเป็นยังไงอ่ะมันโล่งอยู่ในใจเรานี่แหละ
มันดีใจมันภูมิใจ
ค่ะอ่ะ พูดไปพูดมาก็3 นาทีแล้วเราก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
เราลงไว้ว่านะ
ค่ะ เอา วันนี้ก็คือวันที่12 กุมภาพันธ์ 2568 ลาวพัฒนาของอาจารย์
วันนี้ว่าจะไม่ให้จะทำเนี่ยวันพระใหญ่มันก็ถูก
โอ้ย มันไม่แน่นะวันพระใหญ่อาจจะเข้าก็ได้นะวันนี้ <laughs> ค่ะ
วันพระใหญ่เลยในวันนี้นะ
พูดถึงลาวออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันนี้
น่าจะออกนะ
ออกไม่เกี่ยวกันเนาะ
มันไม่เกี่ยวกับประเทศเขากับประเทศ เราเขา มันก็อาจจะใกล้เคียงกันนะลาวกับไทยมันใกล้เคียงกัน
ค่ะก็ คงจะไม่หยุดหรอกน่าจะออกค่ะ ค่ะ แต่มี FC ถามอยู่วันนี้มีลาวไหม ก็ตอบไปว่ามี ค่ะอาจารย์เอาเลขอันไหนก่อน
ก็จะเอาเลขปักหลักนี่แล้วก่อน
เอาปักหลักเนาะจะได้เขียนถูก ปักหลัก
เลขปักหลักบนนะก็พระอาจารย์ก็ไม่จะเลขบนเลขล่างไม่มีแล้ว
ค่ะปักหลักบน ค่ะ
ปักหลักบน41
4แล้วก็1มี2 ตัว
สองตัว
โอ้น้อยมากงวดนี้
สองตัวบน
ค่ะ
49
4 9
34
3 4
31
3 1
19
1 9
นะแค่นั้นนั่นแหละสามตัว
โอ้ 4หางเนาะ ค่ะ
สามตัวสองหาง
ชุด3ตัว
329
3 2 9
327ให้แค่นี้
3 2 7
มาเช้าลองจุดธูปดูดอกหนึ่งนะมาเช้านี้ครับกลับมาวัดแล้วเนี่ยมากลับมาวัดแล้ว
เลขทูบ ค่ะ
แล้วจุดธูปได้54
เลขทูบเขียนไว้เลย
เลขธูป542 แต่54มันแจ่มไงจุดธูปมาเช้านี่ลองจุดธูปที่ต่อเดิมนะ
ค่ะ ค่ะ เลขทูบคือ542
542ตัดเล่นเลย54เลย
ค่ะ542ตัดเล่น ตัดเล่นคือ
อย่าให้มัน เฮฮาปาร์ตี้มี FC เยอะๆคนละ5 บาท
<laughs>
10 บาท 100 บาท 200 บาทไปให้เต็มรถ10 ล้อนะแจกให้เพลิน
เนาะอาจารย์เนาะโอ้ยลุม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 
อืม อืม
แป๊บเดียวโอ้ยขอให้เลขเข้าเถอะ พา FC ทำโรงทานนี่เยอะแต่ก่อนนะ
ใช่
พักนี้หวยไม่ค่อยเข้า FC ก็
ไม่เข้าแล้ว
ไม่มี
หน้าเมื่องวดที่แล้วถ้ามัน85นะของเรามาข้างหน้าถ้าไม่ขายข้างหน้าฉันตู้อีกนะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
85นะให้ไป85นะนั่นนะ
ค่ะยังไงมันไปออกหลบเราอยู่นี่แหละ
แล้วออกคือข้างหน้า 85 8774ให้04ไปเฮ้ย
ค่ะ ของเซียนน้อยเข้า74
เจนน้อยยังเข้ายังดีนะมันเข้ามันจะได้มีคนติดตาม
<laughs> ค่ะ
ป้าอาจารย์ว่าเดี๋ยวมันหลุดบ่อยๆที่จะหยุดตั้ง2
ค่ะ
อาทิตย์ <laughs>
<laughs>
หยุดให้แต่หัวใหญ่ไป
รอหวยใหญ่ เดี๋ยว ใกล้ๆวันประมาณวันที่14 15ค่อยลงเนาะของพระอาจารย์
ใช่
ค่ะ
14 15นั่นแหละใกล้ๆเลย
ค่ะ
เลขไม่มีกี่หมายเลขแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนเขาก็มาให้กันเยอะแล้วก็แม่นๆเยอะนะไป ไอ้ FC ที่เขามาให้ใหม่ๆดูเขาเนี่ยนะหลายๆช่องเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะแม่นกันนะ
ค่ะ
ถ้าให้ไปก็ดีใจก็ญาติโยมที่เขาถูกกันนะ
ค่ะ
ใครแม่นก็ตามไปเนาะ มันดวงสมพงษ์ก็เราติดตามเรา แต่ที่ตามฉันมาในคนที่ตามฉันมาเนี่ยเข้า3 ตัว 2 ตัวเนี่ยมันยังไม่หมดกระตังหรอกถูกกันคน 2-3 หมื่นมันจะหมดง่ายๆหรือ
<laughs>
พอแล้ว ฉันประกาศทำห้องน้ำไปแป๊บเดียว5 คนคะแนนได้เป็นหมื่น
อืม
แป๊บเดียวเสร็จแล้วห้องน้ำเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย ค่ะก็อยาก
ขาด ตอนนี้ขาดกระเบื้องเมื่อเช้าเขาประกาศไปก็ได้เงินมาอีก 5,000 แล้วขาดอีก 2,000 3,000 ก็พอแล้วค่าช่าง
โอ้ยแป๊บเดียวอาจารย์ถ้าเป็นแบบนั้น
นะเสร็จแล้วฉันไปก่อไว้แค่นั้นเองแต่กลับมาพิษณุโลกแล้ว
ค่ะ
ฉันไปทำว่าฉันจ่ายเงินไปหมดแล้วก็บอกอันเนี้ยสารต่อแค่ปูกระเบื้องแค่นั้นเองนอกนั้นจะทำไว้ให้หมดแล้วติดฝ้าติดลายสีเธอฉันซื้อไว้ให้หมดเลย
ค่ะ
เรียบร้อยเลยก็สบายแล้วก็กลับมา
ค่ะ
หลานมาส่งเมื่อวานถึง 4 โมงเย็น
ค่ะ
ทวนตัวเลข
ทวนตัวเลขของพระอาจารย์ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่12 กุมภาพันธ์ 2568ปักหลักไปที่4กับ1ค่ะ แล้วก็ชุด2ตัวมี49 34 31แล้วก็19ค่ะ ค่ะชุด3ตัวก็มีด้วยกัน2ชุดคือ329 327แล้วก็มีเลขทูบแถมมา 542ค่ะให้ FC ตัดเล่นเอาแต่ว่าตัวที่ชัดเจนที่สุดก็คือ54ค่ะ เนาะ
ให้ตัดเล่นเอาเฉพาะบนเลขธูปอาจจะซื้อล่างบ้างก็ได้นะ
ค่ะ
แต่เลขคำนวณเนี่ยส่วนมากจะมาบนเลยแทบไม่ลงล่างเลยนะ
ค่ะ เอาตามนั้นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ค่ะ
FC
ค่ะเว
ก็
ลาก็ได้แล้วล่ะค่ะอาจารย์
คนที่ติดตามเซียนน้อยไปก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะดูหลวงพ่อไฟฟังหลวงพ่อไปก็เซียนน้อยติดตามกันไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจกันไปเนาะ
ค่ะ
ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่ต้องว่ากันแล้วหรือว่าติดตามมันทุกช่องก็ได้ช่องไหนช่องไหนก็กดไลค์กดแชร์กันไปแชร์ให้กำลังใจกันไป
ค่ะ
เนาะมันจะได้คนทำเขาก็มีกำลังใจทำเนาะ ไม่ได้ว่าอะไรกัน ก็ขอให้ FC มีกระตั้งใจกันอย่าเจ็บอย่าไข้เลยเนาะ
ค่ะ
เจ็บอย่าป่วยเลยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยมีเงินใช้เลย ขอสาธุเลยเนาะขอเจริญพรเลย
ค่ะสาธุค่ะ